เนี่ยมาดูพ่อตา ยกยอครับ เหมือนเดิมครับหมายเดิม คนเยอะเหมือนกันครับ คนก็เยอะเหมือนเดิม แต่พ่อมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว ได้กันอยู่ครับได้ทีละตัวสองตัว ยกละตัว ยกละตัวสองตัว คนถึงว่าหาหอยด้วย ยกยอ คนเยอะเหมือนเดิมครับรอบสระ อืม วางยอปุ๊บโดดปุ๊บเลย
ดินจวดจวดอะดินอยู่ในในนั่นเต
อืม
ดินอยู่ในอัน
อ้าวลอดตาออกไปแล้ว
<laughs>
เออ
ตัวน้อยจัดติพ่อ
นั่นนะ ลอดตาออกไปแล้ว วันนี้ไม่ลงเดินตามครับ วันนั้นลงเดินตามแล้ว ปลาไม่เข้าครับ
ปลาหนีกล้อง
ปลาอายกล้อง วันนี้เลยไม่ไม่เดินตามครับ ถ่าย ถ่ายอยู่บนบกครับ อืมอืมโดดโดดโดด
โอ้
โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใจดี มันอยู่ตื้นๆนี่พ่อ
ขนาดฝ่ามือ ได้
วันนั้นหนูมายกกับพี่หนึ่งอ่ะเขาเดินยกตื้นๆเนี่ยเขาได้ ปลามันเข้าฝั่งแล้วมันเริ่มเย็นแล้วไง
ต้อง สักสามเซน ตาสามเซนยก
สามเซนจะติดไอ้นี่จะติดไอ้ปลาปลาตากแดด จะติดปลาเค็มพอดีสามนิ้วสองนิ้วสามนิ้วทำปลาเค็ม กำลังแซ่บ
นั่นเนี่ยเรากินอยู่แล้ว
อืม
แคลเซียมเยอะ
เรากินทั้งก้าง
อืมปลาใหญ่เราไม่กินปลาใหญ่มีแต่เนื้อ
ปลาใหญ่มีแต่โปรตีน
ปลาใหญ่มีแต่โปรตีน
โอ้ได้หลายมานี่
โอ้
เมื่อวานไม่ได้
เงาน้ำ นึกว่าปลา
ติดติดนั่นไงนั่นไง
เอาได้อยู่อ๋อได้ได้ได้ เออ ตัวหนึ่ง ยกละตัวเอาแล้ว
มันขึ้นฝั่งแล้วปลาน่ะมันเย็นแล้ว ไม่ต้องลงลึก
สี่โมงครึ่งละจะห้าโมง นี่ช่วงนี้กำลังปลากำลังเข้า
นะตัวหนึ่ง
อ่า อีกหนึ่งตัวเอาลอดตาไปแล้ว
ปลาเค็ม หลุดไปแล้ว <laughs> น้อยจัด
<laughs> น้อยจัด
ยิมฝั่งนี้เป็นปลาเค็มแล้วใช้ปลาเค็ม
โตแล้วค่อยเจอกัน ของพ่อนี่ห้าเซน
ห้าเซน ห้าเซนถ้ามันดิ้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 นสองครั้งก็หลุดแล้ว
อืม ตัวมันเล็ก
รอด อร่อย
มาทางนี้ได้แล้ว ยกละตัวยกละตัวนะ
ปลามันเข้าฝั่งแล้ว เย็น
แย่งปลากันเถอะ มาแล้วครับเก็บยอกลับบ้าน ห้าโมงแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาดูผลงานกัน
วันละ มาทีละครึ่งวันนะมาพ่อมาตอนไหน
อืมมาครึ่งวันมาเที่ยง
เที่ยง
มาแต่เที่ยง สี่ห้าโมงเย็นกลับพอ สะสมทำปลาเค็มครับ ทำปลาเดียว
เช้าก็ตากตากวันละวันละกะละมัง
วัน ไว้ขายมั่งกินมั่ง เดี๋ยวมาดูผลงานกันรอพ่อเดินขึ้นมาแป๊บ มาแล้วมาแล้วโอ
กลับ้ไปทำปลาเก่า วันนี้หมานวันนี้หมานวันนี้ไม่ได้เอาบักหอยมา
วันนี้วันนี้คนหาหอยไม่ได้มา
ไม่ใช่ พ่อก็บอกเอาหอยมาแก้เคล็ด พี่ตาได้ปะ
ฮะ เทดูดิ
โอ้
โอ้นี่ตัวใหญ่โอ้
ได้ต้มแท้เมื่อเนี่ย
ยโอ้
ต้มหรือซื้อขาไป้
โอ โอ้โอ้เดี๋ยวอุ้ย
ปตาได้ปะ
โอ้ปลาช่อน โอ้ได้ปลาช่อนตัวโตโอ้ปลาช่อนตัวอุ้ย
อันนี้ไม่ได้ตามถ่าย
โอ้ยหนาม โอ้ไม่ได้เดินตามถ่ายครับวันนี้ถ่ายบนบนบนบก โอ้ได้ ปลาช่อนตัวใหญ่ นี่
อ่าได้ต้มได้ต้มวันเนี้ย
ปลานิลก็ตัวใหญ่ โอ้โหไปเดี๋ยวกลับไปบ้าน ไปเทใส่กระมังดูที่บ้านอีกทีดีกว่า
ไปต้มปลาครับ
อ่าหมานหมานโอ้ ไม่
วันนี้ได้หลายวันนี้ได้หลาย
ไม่เดินตามได้เยอะ ไปครับเดี๋ยวดูที่บ้านอีก้ที
โอ
โอ้ เอาตาก็ได้อยู่
ไม่เยอะอยู่ก็ได้กิน
โอ้ได้กินอยู่ครับอันนี้โอ้มีตัวใหญ่อยู่ โอ้ตัวใหญ่สองสามตัว
แล้วแล้ว
สี่ตัวโอ้ ได้ต้มเลยเนี่ยโอ้ วันวันนี้หวานหมานมันหมาน อ่ะ ไป
ได้เยอะบ่ล่ะ
ได้อยู่ ได้ได้ปลาข้อใหญ่มาตวง
ไง
นี่
ช่างไงอ่ะว่าไง
ขนาดแขนเนี่ยพ่อยกยอแหละ
ไอ้เกียรติจัง
ย้ายนั่นโยกขึ้นมันโดดโตซ้ำแขนแล้วมันโดดใส่หัวแล้วย้ายนั่นโยก
เออยายมัน
ห้องว่าสั่น
โดดสวนเข้าหัวเลย
อย่างนี้นะอยู่บ้านสามยอดนะยายแอม
เต้โดดซักหัวกูสั่นว่าแล้วว่า
ไปไป ไปเดี๋ยวนี่ครับผล <coughs> ผลงานครับ ถึงบ้านแล้ว อืมได้ต้มแล้วตัวใหญ่ โอ้ได้ตัวใหญ่หลายตัว นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ โอ้ อืม ใหญ่สักสี่ห้าตัวครับ นี่ครับผลงาน ของพ่อตา <laughs> ที่ไม่ได้ไปเดินตาม เดินตามแล้วไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ได้เลยครับได้แต่ตัวน้อยๆครับ พอไม่เดินตามปุ๊บได้ นี่ครับ เหลือ ขอเก็บทำปลาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ผลงานที่ได้เมื่อวาน เอามาตากเค็มครับวันนี้ นี่สายลำเค็ม วานนั้นเอาตัวใหญ่ ขายครับ ไปโลหนึ่ง ยายข้างบ้านขอไปต้ม จัดไปตัวใหญ่สาม สามตัวโล แล้วก็ต้มที่บ้านอีกสามตัว อันนี้ที่เหลือเป็นไซส์เค็ม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ